สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกท่านนะครับ ที่ชอบเกมกีฬาตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับชายเล็ก Fishing นะครับ ก็ พามาออก บ่อ Fishing นะครับ วันนี้ พอดีอยากกินปลาครับ วันนี้อยากกินปลาเผาเนาะ ก็ว่าจะออกมาล่าปลานิลสักสองสามตัวนะครับคอยดูว่าจะมีแต้มให้ดูหรือเปล่านะครับนะนะ ครับ วันนี้ก็ มาคนเดียวครับ ก็ใช้เบ็ดสองคันนะครับ วันนี้ เบ็ดมาสองคันนะครับ ก็ นี่ครับ จะมา test ตัวเบ็ดด้วยครับวันนี้ ตัวเบ็ดครับ เบอร์สิบครับ ก็ขอขอบคุณไปยังบริษัท Power Hook Thailand นะครับ ได้ส่งตัวเบ็ดมาให้ test นะครับ ก็เดี๋ยวพอดีผมใช้ตัวใหญ่นะครับ เป็นเบอร์สิบนะครับตัวนี้ พอดีก็มีหลากหลายปลาเนาะบ่อนี้ สวายจระเม็ดนะครับ มีไซส์ใหญ่อยู่ครับนะ ก็คอยดูว่าจะโดนตัวหรือเปล่าครับ ก็เลยต้องใช้ ตัวเบ็ดที่เบอร์ใหญ่นะครับ สำหรับตะกร้อครับ ผมก็จะใช้ประมาณนี้เลยครับ เป็นตะกร้อใหญ่หน่อยนะครับ นี่ครับ ใช้เบ็ดสองตัวครับ บนล่าง เกี่ยวเม็ดโฟมนะครับวันนี้ ก็เกี่ยวเม็ดโฟม ก็คอยติดตามดูครับว่าจะได้สักกี่แต้มนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเวลาครึ่งวันครับ พอดีเดี๋ยวช่วงบ่ายมีธุระต้องไปทำต่อนะครับนะนะ ก็มาลุ้นกับผมนะครับ ว่าจะได้ปลานิลไป เผาหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ไปครับ ชมกันเลย มาครับส่งเหยื่อชุดแรกลงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ ก็เห็นปลาขึ้นแล้วครับเมื่อกี้ ก็รอลุ้นด้วยกันว่า รอลุ้นด้วยกันนะครับว่าตัวแรก จะเป็นปลาอะไรนะครับ ครับ อันนี้ไซโลครับ ตัวเบ็ดนะครับเบอร์สิบครับ เต็มปากเลยครับ อืมเต็มปากเต็มคำครับผม มันหมานครับมันหมาน มาครับ ตอนนี้ก็ นี่ครับ ป๊าป๋าน้องบอมบอมครับ มานั่งเป็นเพื่อนแล้วครับ
มาส่งอาหารครับ
<laughs> พอดีสั่งเหยื่อครับ <laughs> ไม่ใช่เนาะ
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ก็ รอไปหารายได้เสริมครับช่วงนี้ เศรษฐกิจอย่างนี้แย่ครับปีนี้ ก็ใครมีอะไรแนะนำก็แนะนำผมด้วยนะครับ ว่างครับช่วงนี้ว่างงานบ่อยครับ ก็ก่อนจะออกไปทำงานก็เลยแวะมาหาที่บ่อนะครับ ก็รอดูไปครับ ตอนนี้ก็เมื่อกี้ก็อย่างที่เห็นครับนะนะ ก็ขึ้นมาแล้วสองแต้มนะครับ ก็บ่อค่อนข้างเงียบครับ วันนี้เป็น วันพฤหัสเนาะ ก็มากันสองคน เงียบทั้งบ่อ ก็อยู่ห้องก็ค่อนข้างร้อนด้วยในช่วงนี้ อากาศแปรปรวนครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวลุ้นปลากันต่อครับ ครับนั่นนะก็ได้เวลาจะกลับบ้านแล้วครับ ก็เที่ยงพอดีแล้วครับพอดีมีธุระต้องไปทำต่อครับ ก็มีเวลาแค่ สามสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็วันนี้ ได้ปลาไปเผาแล้วครับได้มาทั้งหมดประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ ก็นี่เลยครับ ตัวเบ็ดที่ใช้ในวันนี้นะครับ เกาะคอล่างทั้งหมดเลยครับที่เท่าที่ผมสังเกตครับ ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวขอล่างครับ ก็คมดีครับ ถือว่าผ่านครับสำหรับตัวเบ็ดตัวนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไปยังบริษัท Power Hook Thailand ด้วยนะครับ ที่ได้ส่งให้ผมใช้นะครับ ก็ถือว่าผ่านเลยครับ คมในระดับหนึ่งนะครับ ก็นะท่านใดสนใจก็ลองไป ซื้อมาลองใช้ดูนะครับ เพื่อเป็นทางเลือกอีกช่องทางหนึ่งนะครับ นะครับ เดี๋ยวดูปลารวมกันครับ ปลารวมนี้ก็พอได้ครับ พอได้ไปเผาเนาะ ครับ เตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับ เก็บข้าวเก็บของเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ก็หากท่านใดดูคลิปผมแล้วชอบถูกใจก็ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะมีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมาให้นาๆชมเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ออกมาล่าปลานิลไปเผาก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับนะนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ